มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
ขั้นตอนที่ 1 วิธีการดาวน์โหลดตัวติดตั้ง Photoshop CS6 สวัสดีค่ะวันนี้เดียนจะมาสอนวิธีการโหลดตัวโปรแกรม Photoshop CS6 โดยเริ่มจากการดาวน์โหลดตัวติดตั้ง คลิกที่ปุ่มสีเขียวเพื่อเริ่มดาวน์โหลดตัวติดตั้ง อ้าวโยกไปวัยรุ่น เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 1 เราจะมาต่อกับขั้นตอนที่ 2 เลยนะคะ แตกไฟล์จากไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาและรอสักครู่ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์สำเร็จเข้าในโฟลเดอร์และก็กด Setup เลือกเป็นภาษาอังกฤษ กด Next และกด Agree ไปนำ Serial Number จากโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดมา ทำการก๊อปและก็วางในช่องใส่ Serial Number กด Next กด Next กด Next และก็กด Next กด Install และรอติดตั้ง กด Finish เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง ทำการตรวจสอบโดยการเข้าโปรแกรม รอสักครู่เพื่อรอโปรแกรมรัน ทำการทดสอบโปรแกรมสามารถเข้าใช้งานได้ การติดตั้งโปรแกรม Photoshop CS6 เป็นอันเสร็จสิ้น
It's on me.
Patrick, that's my money.
Have you learned nothing about sharing?